Droprich ใช่แชร์ลูกโซ่ไหม Droprich ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องแชร์ลูกโซ่ เราต้องพูดถึงเรื่องการตลาดก่อน การตลาดคืออะไร การตลาดก็คือการเคลื่อนสินค้าจากผู้ผลิตไปสู่ผู้บริโภค มันต้องมีคนขาย มีคนซื้อ มีกำไรเกิดขึ้น ทีนี้สินค้าจะมีอะไรบ้าง สินค้าอุปโภค บริโภค หรือแม้แต่การบริการ เป็นสินค้าทั้งหมด ถามว่าสินค้าของแชร์ลูกโซ่คืออะไรครับ ไม่รู้ มีการขายไหม ไม่รู้ แล้วกำไรมาจากไหน ไม่รู้ ตอนที่คุณไปทำครั้งแรกอ่ะเขาบอกใช่ไหมให้คุณลงทุนเท่านี้ และคุณจะได้เท่านี้ ลงเท่านี้ได้เท่านี้ มีการการันตีรายได้ให้ ใช่ไหมครับ ธุรกิจไม่การันตีรายได้ เพราะสินค้ามันมีขายได้ ขายไม่ได้ หรือถ้าคุณกำลังสนใจบริษัทสักบริษัทหนึ่งอยู่ตอนนี้คุณไม่มั่นใจว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า เอาแบบนี้เลย คุณขอเอกสารเขาเลย ใบจดทะเบียนบริษัท ใบทะเบียนพาณิชย์ ใบพพยี่สิบจ่ายภาษี ใบสคบสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค มีไหม ถ้ามีก็มั่นใจได้เลยว่าคุณไม่โดนหลอกแน่นอน แต่ก็ต้องมาพูดถึงเรื่องการตลาดอีกทีหนึ่ง การตลาดมันก็มีหลายแบบ แบบซื้อมาขายไป อย่างเช่น ผมไปซื้อฝรั่ง ผมจ่ายตังค์ ผมได้ฝรั่ง อันนี้ก็ซื้อมาขายไป อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการตลาดแบบนายหน้า คือเจ้าของแบรนด์เขาอยากจะกระจายกำลังคนขาย เขาก็เลยบอกว่า เฮ้ย มาช่วยขายหน่อย เดี๋ยวให้กำไร เออ แล้วเขาก็บอกอีกว่า ถ้าคุณไปแนะนำคนอื่นมาช่วยขายได้ ฉันจะให้ถ้าคนนั้นขายได้ ฉันจะให้กำไรด้วยนะ แล้วไปแนะนำอีก และช่วยขายได้ ก็จะให้กำไรนะ อันนี้เขาเรียกว่าการสร้างเครือข่ายผู้บริโภค สินค้ามีการขาย ถ้าสินค้าไม่มีการขาย แต่มีกำไรนี่สิ เออ อันนี้แชร์แน่นอน มาพูดถึง Droprich Droprich ไม่ได้มีเงินทุนหนาเหมือนกับพวกแอป แอปแอปช้อปปิ้งใหญ่ๆ แอปช้อปปิ้งใหญ่ๆเขาทำยังไงครับ เขาเอาเงินเนี่ยไปจ้างดารา นั่นนู่นนี่มาแบบโปรโมทโฆษณาเต็มที่เลย แต่ Droprich ไม่มีแบบนั้น ไม่ได้มีขนาดนั้น เขาเลยเอาเงินเนี่ยมาทำอะไรรู้ไหมครับ เอาไปลงกับสินค้า ไปใส่สินค้าให้มันมีคุณภาพใช้แล้วเห็นผลกับ เอามาจ่ายให้สมาชิกเยอะขึ้น นี่เป็นเหตุผลว่าทำไม Droprich ถึงจ่าย สามร้อย ถึง แปดร้อย ต่อชิ้นได้ โอเคไหมครับ Droprich เป็นธุรกิจสำเร็จรูป ทีนี้เราก็ต้องมาดูหรอกว่าคุณชอบขายแบบไหนอ่ะ ขายแบบซื้อมาขายไป คุณก็ไปทำแบบนั้น ถ้าคุณไม่ชอบแบบนายหน้า คุณก็ไปทำแบบที่คุณชอบ ถูกไหม ถ้าบางคนทุนน้อย ก็อาจจะมาทำแบบนายหน้า เลือกทำในแบบที่เราชอบ แบบไหนที่คุ้มกับเรา ให้เลือกแบบนั้น